สวัสดีครับพี่คิมมี่เก้าเก้าเก้าแปดจะรับทำเอกสารไหมคะ คือแบบนี้ครับ ผมรับทำหมดครับ รับทำตั้งแต่ใบเขียวสิบปีเจ็ดห้าหนึ่งขอ เค หนึ่ง เค สอง เค ต่างๆได้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่งทำให้พ่อให้แม่ที่เป็น citizen ใครที่เป็น citizen จะทำให้พ่อให้แม่ หรือว่าทำงานแต่งงานนะครับวีซ่าคู่หมั้น อันนั้นมันง่ายมากๆครับ แต่อันไหนที่แบบเป็นพวกทำงานหรือขอวีซ่าท่องเที่ยวไม่ไม่เพราะว่า เรามันไม่ได้ยากหรอก แต่เราไม่อยากใส่ effort เข้าไปแล้ว แล้วก็ไม่ผ่าน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้พวกเนี้ยที่ผมพูดไปก่อนหน้าเนี้ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์มันแทบจะไม่มีอะไรที่จะไม่สาไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุด process ของการได้ใบเขียวหรือมาอยู่อเมริกาได้เลยนะครับ ส่วนใบเขียวลอตโต้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยวเราฤดูลอตโต้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบ เพราะว่าคนมาได้ยิ่งดีนะครับนะส่วนค่าทำเอกสารทุกอย่างผมไม่คิดตังค์สักบาทนะครับ ผมไม่คิดตังค์สักอย่าง ไม่สักบาท ไม่คิดสักบาทสักอย่างนะ แล้วถ้าใครอยากจะไปจ้างทนายก็ไม่ว่าครับ ก็ แต่ผมก็ยังต้องเตือนท่านอีกครั้งนะครับ ทนายก็ไม่ได้ทำอะไรมาก นอกจากกรอกเอกสารให้พี่น้องเราแค่นั้นเองครับ จริงๆ ไอ้เคสที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ เขาทำได้เพียงเท่านั้นจริงๆครับไม่สามารถไปเร่งเรื่องไปอะไรได้เขาก็ต้องส่งเหมือนที่เราทุกคนส่งไปแค่นั้นแหละครับแต่เขาแค่กรอกเอกสารให้เรา พูดแทนเราได้ แค่นั้นจริงๆสาบานได้เลยบางคนว่าโอ้ยไอ้จ่ามันไม่ใช่เป็นทนงทนายมันทนงทนแนะมึงจะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ ผมว่าเผลอๆเอกสารผมจะผมจะขิงทนายแล้วกัน ความรู้เกี่ยวกับเอกสารข้าราชการผมว่าผมมีเยอะกว่าทนายบางท่านอีกครับ นะฮะ ผมอยู่กับมันมาเกือบยี่สิบกว่าปี กับเอกสารข้าราชการ นะก็ใครที่พูดมาทำนองว่าโอ้ยไอ้จ่ามันจะไม่รู้เรื่องอะไรมันน้อยอย่างเงี้ยนะไอ้จ่าไม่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 มันรู้เรื่องมันก็ต้องทนายอะ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องห่วงผมเรื่องนั้นเลยครับบอกเหมือนร้องเพลงไม่ต้องห่วงฉันอะไรประมาณนี้เลยนะ ก็ติดต่อมาได้เลยครับยินดีครับแปดห้าแปด สองเก้าหนึ่ง เก้าสี่เจ็ดสองครับ ช่วยถึงที่ทำทุกที่ ไม่อยู่ต่างรัฐก็โทรคุยซูมไม่คิดตังค์ไม่เอาตังค์ครับ ทำไมล่ะครับ ผมมีคนใกล้ตัวใกล้ชิดผม ท่าน โดดวีซ่า และท่านได้เปิดโอกาสให้ชายคนนี้ บุคคลบุคคลนี้ ได้มาอยู่ในอเมริกา แค่นั้นเองแหละครับแต่ตอนนั้น มันไม่มีใครช่วยเขาเลย เขาอยู่ตัวคนเดียวครับ เขาสู้ชีวิตมาคนเดียว แล้วตอนนี้ผมอยู่ในสถานะที่ผมสามารถช่วยคนอื่นได้ ผมก็จะช่วย ส่วนเดี๋ยวมันก็จะมีดราม่ามาม่ามาต่อ โอ้ยไอ้จ่าโอนี่เองเนี่ยเหรอ โอ้ยเนี่ยไงวีซ่าเนี่ยไงมันมาได้อย่างนี้นี่เองอ่ะมันใช่ มันไม่ได้โดดวีซ่าเนี่ย มันพ่อแม่มันทำมาให้ อ๋อพ่อแม่มันโดดวีซ่ามาก่อน อืม ใช่ ถูกต้อง พวกคุณมาได้อย่างไร มันมีอีกคนนะ มีอีกหลายกลุ่มบอกว่าเนี่ย พ่อแม่ฉันทำมาให้ฉันมานะเว้ย เออ แล้วพ่อแม่คุณมาอเมริกาได้ยังไง คือเราไม่ได้ผิดกฎหมายหรอก แต่วันนี้เราไม่ได้มาบอกว่าใครผิดใครถูกทั้งนั้นนะ ยังยังย้ำยังพูดย้ำและซ้ำถึงคำเดิม ไม่สนับสนุนให้ใครทำผิดกฎหมาย แต่คนล้มผมไม่ข้าม คนล้มผมไม่ข้าม แล้วไอ้พวกหรือว่าอีหรือมึงคนไหนนะครับ ที่จะข้ามหรือซ้ำเติมคนมีใบไอ้คนไม่มีใบก็เชิญ ผมไม่ว่าผมห้ามไม่ได้ แต่ผมเพียงเป็นคนที่ไม่สามารถซ้ำเติมคนอื่นได้ และผมก็จะใช้ความรู้ความสามารถและก็ประสบการณ์ที่ผมมีช่วยคนไปในทางที่ดีครับ แค่นี้แหละนะ ก็สรุปเลยพี่คิมมีเก้าเก้าเก้าแปดจัดมาพี่ พี่ตรงงานผมทำเอกสารอะไรจัดมาครับ แต่ว่าเคสผมเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย กรุณาช่วยโทรจิกหน่อยนะ พี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังที่จ่ากำลังช่วยอยู่นะครับโทรมาบ่อยๆเลย แล้วไม่คิดค่าโทรศัพท์ด้วยนะครับ ใครโทรมาปรึกษาอะไรผมฟรีครับ เราคุยกันเป็นชั่วโมงก็ตามสบายไม่มีไม่มีเงินค่าเสีย <laughs> โอ้ยผมว่าคลิปนี้คนจะต้องเกลียดจ่าไปอีกเยอะเลยว่ะ <laughs> ลำพังศัตรูก็เยอะเยอะอยู่แล้ว วันนี้ก็จัดเต็มจัดเหนียวนะครับแนะนำครับก็เดี๋ยวเราทำไปด้วยกัน จุดประสงค์ของจ่านะครับ ต้องเข้าใจว่าจ่าจะไม่ทำไปให้เสียหมด ที่จ่ารับทำคือเป็นคนสอน สอนให้พี่น้องเราทำเป็น แล้วให้พี่น้องเราทำเป็นเพื่อไปช่วยคนอื่นอื่นต่อไปนะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ ไม่ไม่ไม่เอาตังค์ไม่รับตังค์ไม่อะไรทั้งนั้น แต่ผมอยากจะสอนให้พี่น้องทำเป็น และเมื่อพี่น้องทำเป็นนะ ผมขอเพียงอย่างเดียว ให้ไปช่วยไปสอนคนอื่นๆต่อไป เพื่อให้เขาเก็บเงิน สองพัน สามพัน ที่เขาอาจจะต้องไปใช้จ่าย คนที่เขาช่วยทำใบเขียวหรือว่าทำเอกสารให้ แต่เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยส่งไปทั้งบ้าน ไปทำลงทุน ไปจ่ายค่าธรรมเนียมจะดีกว่านะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเราจะเป็นตกเป็นเครื่องมือ เพราะว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก หรือว่าเรากลัวว่าเราจะตีความหมายผิด หรือว่าเรากลัวว่าเรื่องเราจะโดน deny คือแบบนี้ครับ การกรอกเอกสารแล้วส่งไปให้ immigration ไม่มีอะไรที่ deny ได้ครับ เดี๋ยวกรอกผิดหรือว่าเอาเอกสารไม่ครบทาง immigration จะส่ง receipt number เจ็ดเก้าเจ็ด บอกว่า เฮ้ย เอ็ง เอ็งขาดตรงนี้นะเว้ยเฮ้ย เอ็ง เอ็งใช้ฟอร์มผิดนะเว้ย เฮ้ย เอ็ง เอ็ง โอ้โหเขาสื่อสารกันหมด มันอาจจะช้าหน่อย ถ้าเราส่งไม่ถูกทันทีก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นประสบการณ์ เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และจะได้ไปสอนคนอื่นๆต่อต่อไป อย่างที่ผมทำผมก็ทำจากประสบการณ์ที่ผมมี แล้วก็ประสบการณ์จากคนวงในที่ผมรู้จัก แล้วก็เอกสารข้าราชการที่ผมเคยทำมาในอดีต ก็แค่นั้นแหละครับ เรากรอกกันไปช่วยกันไป เขาบอกเลยว่า immigration ไม่ได้งี่เง่าครับว่าคุณส่งเอกสารผิดกรอกผิดแล้ว deny case คุณไม่มีครับ บางครั้งเนี่ย เราจ้างคนอื่นทำอ่ะเขาเอาเรื่องเราไปนั่งแช่ ไม่มีใครสนใจเคสของเรามากกว่าตัวเราเองแม้กระทั่งผม ผมก็ไม่ได้ไปสนใจเคสของพวกพี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆเลยต้องโทรมาตามจ่าเองว่าเฮ้ยจ่ากรอกไงวะเฮ้ยจ่าแต่ถ้าท่านเงียบไปผมก็เงียบไปเพราะผมก็ตามเบอร์โทรไม่ได้ แต่บางท่านจ่ายเงินไปแล้ว ยังไปนั่งแช่เรื่องเขาอีกนะทำคดีคดีเขาหายเคสเขาหายอะไรเยอะแยะไปหมด ยังไงก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ต้องการให้คนมารัก ไม่ต้องการให้คนมาชอบ แต่ขอให้เรายืนเคียงข้างกับคำว่าความถูกต้องช่วยเหลือจุนจุนเจือชุมชนคนไทยในอเมริกา แค่นั้นแหละก็พอแล้วครับ